ฐานนี่มีคาถาหลายอย่างซึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งได้คาถาไปปรากฏว่าคาถาบังกายนะครับไม่ถึงว่าพอว่าคาถานี้ไม่ถึงเมื่อกระพายตัวได้ไปในไข่เมนนะถึงโปตันโบนี่แกชอบชั้นน้ำพึ่งบางทีน้ำพึ่งอ้อยมั่งน้ำพึ่งขรวดน้ำพึ่งเนี้ยพึ่งปลาเขามาไหว้ถึงแกไหว้ที่ตายคุดเลยถึงลูกศิษย์มันอยากหลอกดีมันกับบังกายเขาไปหลักน้ำพึ่งโปตันโบ พอหลักน้ำพึ่งพอตันโบรู้แกเรียกคืนมาเลยพอเรียกคืนจะมันหมดเลยครับก็ไม่ถึงว่าพอเรียกคืนคาถาก็ใช้ไม่ได้บางคนมีคาถาแกผมรู้คนแกเขาเหลามาตอนล่าโอ๊ตนะครับน้ำขนาดไหนแต่คนนี้แกมีคาถาพอตันโบแกให้คาถามาไม่ถึงว่าขึ้นตอนโดนน้ำไม่แทงเลยขึ้นปลื้มครับโดนลงมานึกว่าตอนโดนน้ำหลบคอ <laughs> ขึ้นไม่ถึงขึ้นนี่น้ำไม่แทงเลยนั่นคือคาถาของประธาน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านเรื่องราวชาวปักษ์ใต้มาถึง EP ที่74แล้วสำหรับสัปดาห์นี้เราจะไปที่ไหนตามมาเลยครับ EP นี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์คำรบเกิดมีทรัพย์ที่ให้เรามาเล่าเรื่องที่วัดศิลาชลเขตได้มากราบรูปปั้นหลวงพ่อโบองค์ใหญ่เกจิอาจารย์ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องไว้น่าสนใจมาก
อันนี้ปอทานโบองค์ย่อย วัดศิลาชลเขตฝั่งนี้อยู่อำเภอสาสาราอย่างเนี้ย อำเภอสาสาราเพราะว่าวัดนี้อยู่ร่องกว้างคลองกว้างนู้นเป็นอำเภอสิชลอันนี้เป็น รูปปอทานโบองค์ย่อย เค ประจำคลองหินคลองบานหินตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นเคประจำคลองหินคือประธานโบนี่มีความสันทัดเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของเคเพราะว่าเมื่อก่อนสี สถานที่ตรงนี้ เป็นวัดหินครั้งแรกก็ตั้งตรงนี้ วัดศิลาชลเขต ก็บอกหลังจากนั้น ไอการเดินทางระหว่างคลองจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น เมื่อก่อนมันลำบาก คนมาทำบุญ มาจากกว้างคลองข้างนู้นหมาก ซึ่งที่นี่ เมื่อเห็นความสำคัญของคนที่มาทำบุญก็เลยย้ายวัดไปอยู่อีกฝั่งตะวันตก ส่วนนี้ก็คือวัดศิลาชลเกตเรียกว่าวัดอินโอกอันนี้ก็วัดศิลาชลเกตกัน กว้างฝั่งตก
คือตีก้อนวันที่นะครับปตันโบตอนมาเป็นสมภารนั้นถึงกับอยู่ตามประสาบ้านเลยนะก็ควายไม้ที่วัดเขียนควายดนควายทึกได้ไปนะคนเลี้ยงไม่ได้ก็เอามาไหว้ปตันโบชาวบ้านก็มาช่วยอะไรนะไม่ถึงว่าช่วยเลี้ยงดูแลพอถึงเวลาการจูงไม้กินน้ำที่คลองมีวันดีคือดีเคมันครับครบไฟ พอคบไฟพอทานโบว่าก็เขาลูกศิษย์ไปบอกพอทานโบเลยพอทานโบว่าตัวได้คบกันมาจมไหมวะก็ปรากฏว่าเคตัวคบมันไม่จมจริงเลยมันลอยไปลอยมาจนได้ชาวบ้านนี่ไปเอาเชือกลากมาขึ้นมาบนคว้างเลยซึ่งเคหมาเคชุมเพราะมันเมื่อก่อนมันอย่างป่าดงผงพีอยู่เลยนะไม่ถึงว่าทางข้ามไปมาก็ไม่สะดวกเลยซึ่งต้นไม้ก็หมากซึ่งมันเป็นที่อยู่อาศัยของเคมันชอบแล้วมันทีดอกๆปะนั้นเคหมากแต่ซึ่งบางทีลูกศิษย์พอฐานหมากอยากอีเล่นน้ำในคลองก็ไปบอกพอฐานเลยว่าอีอาบน้ำพอฐานโบก็มาที่ริมคลองถึงเอามือชี้เลยครับเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาโซเลนไปลูกศิษย์เล่นเล่น2-3 ชั่วโมงกับพอฐานโบไม่ขึ้นไม่เหนื่อยมั้งขึ้นมาได้แล้วแหละพอลูกศิษย์ขึ้นมาเคมันพุดขึ้นมาที่ตัวสองตัวตอน ในเคสกับประธานโบคิดวงมันไม่ถึงเคไม่จำได้เลยครับไม่ถึงเนี่ยถึงกับเป็นประวัติที่ขู่กับเคมาของหลวงพ่อโบ
ประวัติเด็กชายโบเกิดเมื่อพ.ศ. 2407 ที่รัฐกาลันตัน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศมาเลเซีย ในสมัยก่อนรัฐกาลันตันเป็นดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยาม แต่ต่อมาต้องตกเป็นเขตการปกครองของอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 5ในวัยเยาว์เด็กชายโบได้เล่าเรียนศึกษาอักขระภาษาขอม ภาษาไทยและมาลายูถึงแม้ท่านจะอยู่รัฐกาลันตันแต่ศรัทธาพุทธศาสนามากนะจึงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดกาลันตันพออายุครบจึงอุปสมบทที่รัฐกาลันตัน ปัจจุบันเป็นรัฐหนึ่งของประเทศมาเลเซีย หลังจากบวชแล้วก็อยากที่จะจาริกแสวงบุญจึงออกเดินทางมายังประเทศสยาม ในขณะนั้นภิกษุโบออกธุดงค์และจำพรรษาอยู่หลายวัดในภาคใต้เช่นวัดบ้านอินตนินอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดปากเจ้าตำบลไกลอำเภอท่าศาลาถึงปีพ.ศ. 2450 อาจารย์โบได้รับนิมนต์เพื่อมาสร้างวัดแห่งนี้ครับ
ฝั่งนี้มันก็เป็นวัดอยู่ซึ่งพอตันโบมาอยู่นี่ก่อนจะไปวัดนู้นนะก็ไม่ถึงล่างสุดแกมาอยู่ที่วัดปากเจ้าจากปากเจ้ามาอยู่วัดเลี้ยนพออยู่วัดเลี้ยนก็ชาวบ้านมนมาอยู่ที่นี่มื่นพรหมก็แกมีตีอยู่แถวฝั่งนอกแกนะก็ผมมาอยู่นี่ปั๊บก็ผมมาอยู่ก็ชาวบ้านทัดทาแต่แถวมันไปมาไม่สะดวกเพราะเคนะซึ่งคนฝั่งนู้นมากว่าฝั่งประตกกันนะฝั่งเราคนน้อยตอนหลังก็ไปบุกเบิกเขาให้ถีฝั่งนู้นไปสร้างวัดก็ไปอยู่ฝั่งโน้นก็พอฐานมาอยู่นี่ผมจำไม่ได้กี่พรรษานะแต่ก็มาอยู่นี่ก่อน
เดิมที่สถานที่นี้เป็นเทวสถานของพราหมณ์ในอดีต ซึ่งเป็นที่รกร้างและชาวบ้านเรียกว่าวัดร้าง ในปีพ.ศ. 2455 วัดศิลาชลเขตก็ได้รับอนุญาตสร้างเป็นวัดอย่างถูกต้องจนถึงบัดนี้ล่วงมากว่า100 ปีมาแล้ว
แกจะสร้างโบสถ์ตอนนั้นนะครับพอไปสร้างโบสถ์กับข้างบนเมื่อข้างบนนุ่มมันเป็นเข้าหมากแล้วยังเป็นป่าก็ไปตัดไม้กันก็ชาวบ้านได้ไปรวมพวกกันไปตัดไม้เพื่อจะเอามาสร้างโบสถ์ ซึ่งตอนนี้บนนี้ก็ดื้อไปแล้วนะครับไม้ซุงตั้งเป็น8 เมตร10 เมตรนุกกับบางทีโอบไม่รอบ ถ้าพามาช้างลากมากาเวทนานี่ถึงกระพอฐานไปเลยเสร็จก็ตัดไปเลยตามที่จำนวนแค่ต้องการกี่ถอนกี่ถอนตัดไปเสร็จถึงกับชาวบ้านก็กลับพอกลับมาวัดสักคืนสองคืนนี้ไม่ถึงว่าชาวบ้านก็ไปหาช้างอะไรจะลากแต่พอที่ได้พออยู่ๆจะไม้มันมาอยู่ที่วัดเองมันมาเปลือครับ <laughs> มาตัวที่ชาวบ้านไม่รู้เลยมาเปลือซึ่งกับมันแปลกแต่ตอนนี้โบสถ์เขามันทุกพายุมาปีสุนาลายไปแล้วนะครับเมื่อคนนี่ใช้ไม้ตั้งต้นตั้งเป็นซุงยาวๆ10 เมตร8 เมตรทำเป็นคือเป็นแปรเลยสมัยโบสถ์เขานะครับตอนนี้พอทุกวัดไปกันหรือโบสถ์
อาจารย์โบอินทสุวรรณโนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมมากซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนรู้ดีจึงมีเรื่องเล่าไว้มากมาย
ฐานนี่มีคาถาหลายอย่างซึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งได้คาถาไปปรากฏว่าคาถาบังกายนะครับไม่ถึงว่าพอว่าคาถานี้ไม่ถึงเมื่อกระพายตัวได้ไปในไข่เมนนะโปรตานโบนี่แกชอบชั้นน้ำพึ่งบางทีน้ำพึ่งอ้อยมั่งน้ำพึ่งขลวนน้ำพึ่งเนี้ยพึ่งปลาเขามาไหว้ถึงแกไหว้ที่ตายคุดเลยลูกศิษย์มันอยากหลอกดีมันกับบังกายเขาไปหลักน้ำพึ่งโปรตานโบพอหลักน้ำพึ่งโปรตานโบรู้แกเรียกคืนมาเลยพอเรียกคืนจะมันหมดเลยครับก็ไม่ถึงว่าพอเรียกคืนคาถาก็ใช้ไม่ได้ซึ่งมีคาถาแกผมรู้คนแกเขาเหลามาตอนล่าโอ๊ตนะครับตอนล่าโอ๊ตดูจากว่าน้ำขนาดไหนแต่คนนี้แกมีคาถาพอตันโบแกให้คาถามาไม่ถึงว่าขึ้นตอนโอนน้ำไม่แต่งเลยขึ้นเปลื้อครับโดนลงมานึกว่าตอนโอนน้ำหลบคอ <laughs> ขึ้นไม่ถึง ขึ้นนี่น้ำไม่แทงเลยนั่นคือคาถาของประธานซึ่งนี่ของจริงผมประสบกับตัวเองนะครับปรากฏว่าลูกศิษย์ประธานโบตอนนี้ก็มาถึงลูกล้านแล้วแหละครับล้านแล้ว ลูกศิษย์แกอยู่คนกุฏิประธานโบแกได้ควันประธานโบตอนประธานโบยังมีชีวิตนะครับฟันที่อยู่ซี่ติดกับซีหน้าฮักมาถึงกับลูกศิษย์คนนั้นเก็บไว้พอเก็บไว้ก็มาถึงลูกถึงล้านแล้วครับตอนนี้ปีซ่องฮอกกันผมบวชถึงมันอยู่คนติดกับขบานผมนะผมไปข้อดู ผมรู้ข้าวแล้วแกมีควันประธานโบพอผมมีไปข้อวันนั้นก็วันเข้าวันคารแล้วก็วันนี้นะไปข้อของครั้งกันพอไปถูกเทียนปั๊บก็ไปหาเจ้าของถึงบอกผมมาข้อของดีเจ้าของก็เขาดูแล้วมาว่าของดีแกคือได้ถึงแกยกไม้ผมเลยผมบอกผมไม่เอาก่อนเดียวได้ผมจุดธูปจุดเทียนไหว้พระก่อนกับผมจุดธูปเทียนไหว้พระเซ็ตข้อเข้ามาได้เซ็ตก็เขายกไม้ปรากฏเป็นควันที่มันหักมาถึงผมมาจับถึงมันขึ้นมาซี่ตุ่มครับมันก็แปลกขึ้นมาซี่ตุ่มมันกับมือกับตีนนะครับขึ้นมาซี่ตุ่มหมอขึ้นมาถึงผมหมดเลยฉันรู้ไปแล้วเลยแค่เลยไม้ของเด็กของนักเรียนนะผมก็ทำจากของไว้ผมตุ่มไหนแกวัดตุ่มไหนก็ได้ผมก็เลยไม่ถึง5 ทีกับแต่ขี้เลยไม่เดียวลุดออกมาเลยไอ้ตุ่มนั้นนะฮะถึงก็เป็นที่อัศจรรย์ใจกับเรื่องนี้ผมไปคุยกับหมอดุลทันมาซึ่งเป็นหมอควันกลับไปหาแกมาเลยถึงหมอดุลนี่แกก็ชอบเรื่อง เรื่องปลาเรื่องปณีกันถึงผมก็ได้จังว่าผมก็คุยเรื่องนี้กับฐานกับหมอรุ่นพระที่บ้านผมองค์หนึ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงฟันออกมาปนันหมอรุ่นว่าควันหรือว่าส่วนต่างๆของร่างกายเรานี่พอมันออกจากตัวเรามันก็ย่อยสลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะธาตุสี่ทั้งหลายแต่นี่แกว่าเป็นควันของพระอริยสงฆ์ก็เหมือนกับเป็นประธานแกว่านะแกว่าผมจับเนี่ยไม่ถึงมันยังมีชีวิตนะความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นควันที่ว่ามันหักจากบามันยังมีชีวิตอยู่ถึงหลังจากนั้นเป็น10 ปีครับผมไปแล่แล้วนะขอดูปรากฏว่าปุ่มที่ผมใจเหลือชะลูเหลือยมานะโผล่ขึ้นมาแล้วแต่มันไม่เถ่าเผือได้นะเพราะมันเพิ่งขึ้นมา ซึ่งแปลมาอยู่ที่นี่ปั๊บแกอยากกลับไปกาลันตันนะพอไปคราวนั้นปรากฏว่า เก่าลูกศิษย์ไป2-3 คนเลยนะพอไปถึงปรากฏว่าเรือทุกพายุไปอยู่ที่ยวนถึงยวนนู่นครับไปอยู่ยวนไหวได้ครับโอ้มันเรื่องลูกศิษย์มาแล้วเรื่องที่ปฏิหารย์มากมาย ถึงแกพูดคำไหนคำนั้นโอ้ถึงมีอยู่ครั้งหนึ่งฮะพอท่านบัวผาแล้วนะไม่ถึงจะสิ้นอายุไขเลยแหละปรากฏว่ามีหลุงส่งหลุงสั่งอยู่ข้างบนนู่นครับแก เอาลูกทอนมาเพื่อจะไปค่ายที่ปากพนังเขาเดี๋ยวค่ายไปนอกภาษาบ้านเราแถวบ้านนะก็ถูกเรือมาเป็นเรือสำเภาถึงพอมาถึงหน้าถาวัดมาที่วัดถึง จะมาขอยืมไม้พายพอฐานส่งหลุงสั่งนี่เป็นคนที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านและว่าลูกทอนของแกว่านขาได้นะผู้ใดให้ว่านจริง พอฐานโบแกค่ายผาจนในแกพอดูข้าวว่าหลุงส่งหลุงตั้งพานว่าแกบอกลูกศิษย์ว่าไปข้อลูกทอนจากหลวงที่แกอยากอีฉันกับลูกศิษย์ไปข้อหลุงส่งหลุงทั้งเลยนะถึงพอลูกศิษย์ไปข้อถึงหลุงส่งหลุงทั้งว่าให้ไม่ได้มันขอบข่าวภาษาบ้านขอบข่าวไม่ถึงมันข่าวขู่ไปได้แบบนั้นนะขอบข่าวว่าให้ไม่ได้ข่าวโรยข่าวข่าวข่าวล็อกเขาแล้วนะก็ให้ก็พอตะมุมได้ชั้นเลยถึงก็มาบอกลูกศิษย์มาบอกพอฐานว่าอาจารย์เนอเขาให้ไม่ได้ขอบข่าวพอฐานก็พูดคำก็มันขอบข่าวไปเลยปรากฏหลุงส่งหลุงทั้งไปไม่กลับมาจนถึงปัจจุบันยังไม่ดูไปขอบข่าวที่ไหน <laughs> นี่ไม่ตั้งข่าวเลยครับไม่กลับมาเลยนั่นก็แปลก
อาจารย์โบเป็นเจ้าวัดดูแลวัดศิลาชลเขตจนมาถึงพ.ศ. 2476 ก็มรณภาพอย่างสงบภายในกุฏิที่วัดท่ามกลางความเศร้าใจอาลัยอาวรณ์ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก
วันประธานเปลืองซบก็ไม่ถึงเมทัพปากซี่ฝ่ายคาฤหัสถ์ก็คือเมทัพปากซี่มาเป็นประธานถึงฝ่ายบรรพชิตก็ฐานสมเด็จที่วัดระฆังนูมาเป็นฝ่ายประธานฝ่ายบรรพชิตถึงกำหนดการนั้นไม่ถึงว่าพอวันเผาที่บ่ายโมงนี้ศพอยู่ที่หน้าเมรุแล้วนะหน้าเมรุวัดที่แกสร้างอยู่นะฮะเมรุนี้สร้างครั้งแรกและพ่อประธานเป็นองค์แรกพอถึงเวลาก็มีค่าการจุดข้าวและมีเต็นท์เสียเต็นท์คอยดับไฟประธานแล้วก็ชาวบ้านดูเต็มเลยนะพอถึงเวลาบ่ายโมงอ๋อแต่ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นคือเรามีการปลดไปด่านเย้ยกับประธานเมืองซบก็มีการประชุมคณะกรรมการกันก็เชิญนายอำเภอมาเชิญ สาวัดตำรวจฝ่ายทหารไฟฟ้าประปาเชิญมาหมดซึ่งมีคนถามเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าว่างานใหญ่ปนี้ไม่เตรียมไฟฟ้าสำรองไว้มั่งถึงไฟฟ้าว่าไฟฟ้าจะดับได้ต่อเมื่อมีเหตุทุกวิสัยเช่นว่าฝนตกว่าผ้า เกิดพายุได้ปนั้นนะทำให้สายไฟขาดแล้วก็ไฟดับได้ก็เขาไม่เตรียมไฟสำรองไว้เลยครับปรากฏพอวันงานวันเผาครับคืองานจัดอยู่5-6 คืนเลยนะพอคืนท้ายถึงวันกำหนดเผาแล้วพอบ่ายโมงในกำหนดการคือท่านปัญญานันทะภิกขุซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดชลประทานดังสนิทเป็นลูกศิษย์ของท่านพุทธามาปาฐกถาทำหน้าเมรุเลยครับยืนแลกหน้าไม่ใช่หนังยืนแลกหน้าเมรุเลยก็ผมอยู่ที่กองหน่วยการเลยนะฮะกับกองหน่วยการกับเมนก็ไม่ห่างกันมากนักถึงก็มีเต็นท์ค่าการเลยจุดข้าวคอยรับไฟประทาน3-4 เต็นท์แล้วก็ชาวบ้านก็อยู่เต็มซึ่งในวัดตอนนั้นรถจอดเต็มต้นไม้ก็มากพอท่านปัญญานันทาขึ้นพูดสักไม่ถึง10 นาทีครับอยู่ๆมันมืดค้นขึ้นมาเดือนหน้านะครับเดือนเมษายนอยู่ๆมืดพ้นขึ้นมาไม่ถึง10 นาทีต้นไม้หักกิ่งไม้พายุลมไฟดับไม่ถึงในวัดต้นไม้หักดาเดนานาถึงผมกับว่าในวัดรถไฟเต็มหมดนี่ต้นถอนมั่งต้นในลูกว่ามั่งเต็มหมดครับปรากฏว่าพอไฟดับก็ตัดปัญญาเทศไม่ได้เลยครับพอเทศไม่ได้ประธานทำไม่ได้เสร็จก็พอบ่ายโมงครึ่งกำหนดคอปเตอร์นำไฟประธานมาจากกองทัพภาคสี่เนาะฮะจากในขายก็มาลงที่สนามกีฬาเลยถึงไอ้เต็นท์นะครับเต็นท์ไฟไอ้เต็นท์ข้าการแค่คอยรับไฟประธานนั้นหรือหมดค่าการจะเถียพานอยู่ในวัดกำหนดการทุกอย่างไม่มีทางสิ้นไม่ถึงปรากฏว่าเหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นปั๊บผมก็มาปฏิปต่อวันนี้ปลา ที่ศักดิ์สิทธิ์พอเขาแสดงอภิญญาผมนึกถึงแหล่นั่งช่องเจ็ดแก่ยักษ์เป่าลมครับมันเป็นเฉพาะยอมนั้นปรากฏว่าห้างไปจากวัดไปถึงกิโลไม่มีได้เกิดขึ้นเลยครับมีเฉพาะในวัดอย่างเดียวผมว่านี่ไอ้ร้อยว่าอาจารย์ตึงถ้าใครลาวนี่อย่างมึงแตงมั่งมึงหมูมั่งแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ตึงผมมีพอตันโบดูกลิงดูนึ่งอยู่ซ่องลังเลยครับผมให้ผักพวกไปหาโทรโค้งมาไม่ถึงชั่วโมงครับหมดเลย <laughs> ตึงห้าอยากมากเดี๋ยวนี้ตึงหลวงพ่อโบถูกคลังดูกลิงดูแดงก็คือปีสู้หน้านะครับพระครูบดิกาเจริญสุขตั้งทองซึ่งเป็นลูกศิษย์พอฐานที่วัดสุทัศน์เป็นคนทำเป็นคนจัดสร้างขึ้นมาพอสร้างขึ้นมาปั๊บก็ไม่ถึงว่าให้เช้าและองค์รอยสมัยก่อนตั้งรอยห้ายาครับผมเรียนหนังสือได้วัน2 บาทนี่ถึงตั้งรอยก็ไม่ถึงว่ากะมด
เรียนรุ่นแรกของหลวงพ่อโบอินตะสุวรรณโนแห่งวัดศิลาชลเขตมีการสร้างไว้ประมาณ500เหรียญซึ่งมีเกจิอาจารย์รวมปลุกเสกมากมายเช่นพ่อท่านคลายวาจาสิทธิ์วัดส่วนขั้นพระอาจารย์นำวัดดอนซาลาแม้แต่คุณพันธรักษ์ราเดชก็เดินทางมารวมปลุกเสกด้วย
พอท่านโบมาอยู่ที่วัดศิลาชลเขตแล้วตอนนั้นก็เป็นสีเคารพสักการะคนมาไหว้มาอาบนมาสั้น
บนบานกลางกล่าวไว้เลยนะ
กับกัน
ก็ได้กระทาน
ซึ่งที่นี้พูดถึงวัดเดิมพอท่านโบแล้วแกวัดประชุมชนแต่ว่า
แต่ว่า กับ
ศิลาลอยเมื่อไหร่จะมีคำว่าศิลาลอยคนกว้างโน้นก็สงสัยว่าเรื่องพอท่านโบเป็นตำนานไปแล้วบางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าก็ไปเมืองไทยแล้วก็สูญไปนี่หายไปนี่
ศิลาลอย สาบสูญไปเลย
ได้ยินแต่เขาเล่า
อ่า
ซึ่งคนกว้างหินเราก็ที่เขาบอกว่าพระท่านโบมาแต่มาเลเซียก็มาแต่รัฐกาลันตันก็เขาก็เล่ามามันไม่รู้จริงเท็จซึ่งทีนี้มีพระองค์หนึ่งชื่อว่าคุณบอยหรือตอนบอยถ้าภาษาบ้านเราเรียกตอนบอยแต่ว่าภาษารัฐกาลันตันเขาเรียกคุณกับพระคุณบอยนี่เป็นพระนุ่มที่เข้าไปสืบคนจากอินเทอร์เน็ตซึ่งพอรู้ว่าโอ้หลวงพ่อโบมีจริงมีตัวตนจริงๆก็ คุณบอยก็ตามมาจนถึงวัดศิลาชลเขตพอมาถึงกันแนะนำว่าเคยเป็นเคยได้สินี่ก็ กลับไปบอกญาติโยมที่วัดประชุมชนตะวันว่าพระท่านโบมีจริงแล้วก็ คุณบอยนี่ตามมาถึงที่แล้วว่าที่พระท่านโบได้อยู่ได้มรณภาพมันปรากฏว่าคนที่นั่นถึงเดิมมันก็ศรัทธาอยู่แล้วเขาก็มีความประสงค์ว่าถ้าวันนั้นขอให้วัดศิลาชลเขตล่อรูปพระท่านโบสาวองค์แรกขึ้นอีกหนึ่งองค์ว่าแล้วก็สั่งล่อขึ้นมาอีกองค์หนึ่งองค์เยอะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าให้จำพรรษาอยู่ที่นี่1 ปีพอครบ1 ปีแล้ว ชาวเรา วัดศิลาชลเขตกันนะอำเภอสิชลจะ พาไปส่งซึ่งวัดประชุมชนแต่ว่าศิลารอยแกนู้ก็ผมคนหนึ่งกันเลยก็ติดกระบวนไปทีนี้พอไปถึงก็แกนู้ก็ดีใจมีคนมาต้อนรับคนใส่พุทธนั้นที่มีศรัทธาซึ่งบอกว่าในที่ประชุมนั้นมีชาวบ้านแกแนะนำตัวแกชื่อลุงดำตี ลุงดำตีด้วยความยินดีที่รู้ว่าพอท่านโบ มาที่วัดประชุมชนแต่ว่าก็มารวมบุญเรากันซึ่งวันนั้นก็สร้อยคอสร้อยมือเว้นเลยมาเรียบร้อยซึ่งมาแนะนำตัวกับผมแกเล่าให้ฟังว่านี่พอท่านโบให้พี่ผมทราบว่าฝันเพื่อแกก็แกเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนั้นแก ค่ายข้อง บนรถเข็นนั้นใส่รถเข็นเสียเรค่ายไปตามบ้านได้วันหนึ่งก็ไม่ใช่สาวใดนี่ก็ลูกบ่าวแกไปชอบลูกสาวของคนจีนซึ่งก็ไปข้อ เขาไม่ให้ว่าคนจน ก็ไม่ให้ลูกสาวก็ซึ่งแกก็ไปได้เรียนประธานโบเล็กๆมาองค์นึงก็ก่อนที่จะออกไป สัมมาขาค่ายตามปกติแกอธิษฐานทุกวันว่าวันนี้ก็ให้ค่ายก็มัดคอยได้อยู่แล้วก็มันเหมือนบายโย
ได้ทุกครั้ง
ได้ทุกครั้งแล้ว
ได้ตามที่ข้อ
กับแล้วก็หมดทุกวันก็หมดทุกวัน
อ่า
ปรากฏว่าแกมี
ความศรัทธา
ก็มีตังเลยทีละสีลังกันพอมีตังซึ่งก็ รถจากรถเข็นเป็นรถกระบะเลยว่าส่งได้ไกลไกลว่าควายนูรูเลยไอ้บาวันที่มาข้อลูกสาว เขา ว่างนี้พอมันอย่างตังแล้ว
ผมรวยแล้ว
บอกให้มาข้อไม่ แกบอก
เอาย้ายเลยดิเนี่ย
แกไม่เอาแกไม่เอา
สร้างรุ่นแรกก็คือปีสู้หน้าวัตถุมงคลหลวงพ่อโบนะครับโดยที่พระครูใบดีกาเจริญสุขสังทองเป็นผู้ริเริ่มสร้างซึ่งทุกครั้งแกสร้างนี่ฐานคุณพันจะอยู่ในควายพุทธาภิเษกทั้งทุกครั้ง คุณพันธรักษ์ราชเดชก็ เอาผมเหล่านิดนึงไอ้รูปล่อพอตันโบแกอยู่ซาดีรูปเดิมนะฮะปรากฏว่าช้างมาทำโล่ที่วัดพอโล่เสร็จจะต้องพาไปคัดโล่ที่กรุงเทพซึ่งสมัยก่อนไปกรุงเทพต้องใช้เรือเลยเรือสินค้าครับซึ่งปรากฏว่าพาชาวบ้านก็เฮ่จากวัดไปขึ้นเรือที่ชายเลต่อจากนี้ห่างเลประมาณราวกิโลวะนิดๆก็พาไปขึ้นเรือนู้เป็นเรือสินค้ามันสูงเยอะก็เข้าใจไอ้แม่แรงใจเชียร์ใจร้องชักกันนะฮะซึ่งไอ้กัปตันเรือว่าให้เอาโปตันโบลงไว้ข้างหลังใช่ไหมครับว่าไปเก็บไว้ใต้ท้องเรือปล้ำเต่าได้ก็ไม่ลงนี่ครับไอ้แม่แรงนั้นไม่ยอมลงไม่ยอม <coughs> คือไม่ถึงว่ายกได้แต่ปล่อยลงล้างไม่ลงก็ไม่ถึงกัปตันต้องเอาหลวงพ่อโบแค่รูปล้อนมาไว้ที่หัวเรือเลยครับรูปแค่ล้อยังไม่คัดที่เผื่อเอาไปคัดกรุงเทพนะฮะนี่คืออภินิหารเพราะว่าไม่ถึงว่าไม่ลงข้างหลังนี่ถ้าข้างหลังคนข้ามไปข้ามมาแกยุ่เรือเลยก็พาจนไปถึงกรุงเทพไปได้คัดเราออกมา นั่นคือรูปล่อที่ครั้งแรกแต่ตอนนี้ยังอยู่ในวัด
แต่ด้วยสะพานแห่งนี้ครับมันทำไมผมเด็กๆหรือบวชแล้วเนี่ยมันยังเป็นสะพานไม้ทุกปีถ้าน้ำใหญ่ก็คือสะพานจะไปปังเลยมีโรงเรียนอยู่ฝั่งนี้อีก โรงนึงฝั่งโน้นอีกโรงนึง เพราะใช้การท่านจอดไปมาว่าไม่สะดวกเจ้าวัดมาตั้งแต่ปี38ก็ดูมัน20กว่าปี จัดกิจกรรมเรื่องลอยกระทงต่อเนื่องแต่ว่าที่สืบสาบจากชาวบ้านนั้นตั้งแต่ทำไมอดีตเจ้าวัดพระทันทวี ไม่น้อยกว่า60 ปีครับ จะเห็นได้ว่างานลอยกระทงที่นี่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดคนแทบอำเภอที่ยนตาลาจะมาร่วมกิจกรรม ซึ่งแม้ว่าบางครั้งบางปีไม่มีมหรสพการแสดงได้ต่างๆแต่คนก็ยังมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับ ปัจจุบัน
ถ้าลอยกระทง
ก็ยังจัดอยู่ต่อเนื่องปีนี้ก็จัด3 วันครับวันที่6 7 8